มาค่ะ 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 มาค่ะทำดี
สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้มา mix เครื่องดื่มสไตล์เหล้าถัง ตัวเนี้ยขอกันมาเยอะมาก เทนโด mix กับอะไรดีครับ มา วันนี้จัดให้ สูตรนี้ใช้เทนโด 100 ml item เด็ดของเบิ้มเลยตัวนี้ เครื่องดื่มคันโซคูณ2ตัวเนี้ยเป็นที่นิยมมากในญี่ปุ่น มีส่วนผสมจากมีสารสกัดจากขมิ้นชันที่ช่วยบำรุงและกลูโคโรโนแลคโทนที่ช่วยลดการดูดซึมแอลกอฮอล์ในร่างกายจากการดื่มเหล้าคันโซคูณ2ใส่ 2 ขวดนะ ต่อด้วยวูดดี้ซีล็อก mix berry 2ขวด น้ำมะนาว 5 ช้อนชา เกลือนิดหน่อยเพิ่มความนัว เพิ่มความกรุบด้วย fruit salad หรือเยลลี่ แต่งถังแต่งโหลด้วยเลมอนหั่นแว่น top ด้านบนด้วยเชอร์รี่ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นไป
ใครที่กินของมันๆทอดๆบ่อยๆพักผ่อนน้อย สาเหตุของตับพัง ต้องหันมาดูแลตัวเอง คันโซคูณ2กินง่าย อร่อยด้วย เพียงแค่ดื่มก่อนหรือหลังดื่มเหล้าก็ได้
อยากให้เธอ
กลับมาสักที
คิดถึงเธอทุกวินาที อยากจะพบเธอคนเดียว
แดกไหม
แดก ไป
กระเดือกแตกแล้วมั้ง